เป็นเรื่องใหม่จริงๆนะคุณพรพัฒน์นะครับสำหรับผมด้วยคุณพรพัฒน์ด้วยนะครับผู้ชมผมว่าทั่วประเทศก็คงจะเป็นเรื่องใหม่อยู่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าสร้างแนวความคิดโลกมันร้อนจะลดโลกร้อนได้ยังไงบ้างนะครับแหมน้อยนะอยู่ดีๆทำงานอาชีพที่เป็นหลักเป็นแหล่งมัณฑนศิลป์จบมาด้วยออกแบบแบบนี้นะครับไม่ชอบ
ใช่
ชอบไปทำอย่างอื่นนะครับคิดต่างคุณนี่นะนี่นะครับเราจะไปดูเลยเนี่ยอุ้ยนี่ใส่หมวกด้วยเหรอไส้เดือนเนี่ย
มันเป็นเรื่องท้าทาย อ้าวไส้เดือน
ที่ไหนอะเนี่ย
หล่อเชียวเขาบอกว่าชื่อฟาร์มลุงรีอยู่บนถนนเพชรเกษมซอย
ครับ ครับ
46 เจ้าของฟาร์มนั้นท่านชื่อจริงก็คือคุณชารีบุญยวินิตนะคะที่บอกว่าจบมัณฑนศิลป์เป็นนักออกแบบก่อนหน้านี้เป็นมัณฑนากรแต่ลุงรียังไงฮะยังหล่อเฟี้ยวขนาดนี้เลยนะคะแต่ปรากฏว่า
นี่ ครับ
มาได้แง่คิดอยู่นิดหนึ่งช่วงกำลังจะบวชคือก่อนหน้านี้ท่านทำหลายแบบนะคะทำมาทั้งงานออฟฟิศเป็นครูสอนศิลปะเด็กๆกำลังจะบวชเกิดมาเอ๊ะทำไมบ้านเรามันร้อนจังเลยนะคะก็เลยมานั่งคิดทบทวนไปคิดทวนมาสงสัยปัญหาโลกร้อนเนี่ยมันเกิดจากขยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะที่เป็นขยะสดในตลาดเป็นเศษผักเศษอาหารบอกเอ๊ะแล้วจะทำยังไงที่จะกำจัดขยะเหล่านี้ขึ้นมาได้
ครับ ครับ ครับ
มันก็เลยปิ๊งเป็นไอเดียขึ้นมาจนนำมาสู่การนี่แหละค่ะ คุณสุวิทย์คุณต่อนะ
เอาขยะมันคืออะไรบ้างนะครับรุ่นที่เห็นอยู่นี้เป็นตัวไส้เดือนนะครับถ้าจะเลี้ยงไส้เดือนไทยไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่หรอกแต่ที่เห็นอยู่ในมือนี้เป็นไส้เดือนพันธุ์ African Night Crawler ครับแม่ตัวใหญ่ๆเลยนี่นะประมาณ 5-8 มิลน่ะสีน้ำตาลแดงปนเทาอย่างที่เห็นภาพนี้นะครับไม่ดำนะครับแต่มีน้ำเมือกเหมือนไส้เดือนของประเทศไทยนะครับเอาขยะมันมีอะไรล่ะนะครับเอาก็ยกตัวอย่างอยู่แล้วได้ทราบกันดีแล้วทั่วประเทศนะครับเศษผักเศษอาหารเศษผลไม้นะครับทำยังไงไอ้ไส้เดือนไอ้เหี้ยคุกคุกคุกเนี่ย
ตกลงไม่ดำนะ ไม่ดำเหมือนแอฟริกานะ
อธิบายต่อแม่จะกระจี้
อยากกินเหรอ
จะกระจี้หัวใจจะกระจี้หัวใจจะกระจี้มือด้วย
อยากกินเหรอ ทำท่าเหมือน ทำเพื่อเหมือนอยากกิน
นี่มันเป็นพ่อเป็นแม่ไส้เดือนนะครับเอาเลี้ยงเอาไว้ไปคลุกเคล้า เอาอย่างนี้กันละกันมันสูตรมีสูตรนะครับในการเลี้ยงไส้เดือนไส้เดือนที่ว่านั้นมันต้องกินอาหารประเภทมูลใช่ไหมครับอย่างมูลวัวนี่ชอบที่สุดเลยเป็นมูลสะอาดนะครับเอาซื้อมาเดี๋ยวไปคลุกเขาอย่างที่เห็นภาพเอาแห้งๆหมาดๆหน่อยนี่นะพอได้ที่นิดหน่อยก็เอาไส้เดือนไปปล่อยคุณนะครับไอ้ไส้เดือนประเภทนี้นี่แข็งแรงมากเลี้ยงไปแป๊บเดียวตัวกินกินแล้วก็นอนนอนแล้วกินนะครับแล้วก็ไปผสมพันธุ์แล้วก็แตกลูกแตกหลานออกมานี่นะ
อ่า เออ อืม อืม
ง่ายนิดเดียวเลยวิธีการเลี้ยงไส้เดือนไส้เดือนเหล่านี้ไม่ได้อยู่ลึกนะครับชอบความชุ่มชื้นหน่อยแต่ไม่ชอบน้ำแช่ๆนะครับพูดยังไงว่าชอบแช่ๆพอแช่ๆไปปั๊บนะครับก็กินอาหารยุบยับยุบยับสุดท้ายแล้วก็โผล่ขึ้นมาข้างบนหน่อยก็มา
ออกลูกออกหลาน
โอ้ขอประทานโทษมามันจะเรียกว่าอะไรก็ต้องเรียกว่านะครับให้มูลปล่อยมูลปล่อยมูลนะครับก็คือว่าเป็นนะฮะปล่อยปูนโอ้โหขึ้นมาคนบ้านนอกจะรู้ดีแล้วก็เอามูลนี่คุณพรพัฒน์
อ๋อ ให้มูล ปล่อยมูล อืม อืม ไปไหนฮะ
เอาไปชั่งกิโลขายนี่นะครับที่เห็นเป็น้คอนโดมิเนียมไส้เดือนอย่างนี้นะคุณเนี่ยนะครับเป็นคอนโดมิเนียมที่สร้างให้ไส้เดือนอยู่เพราะว่าเลี้ยงไส้เดือนข้างบนแล้วมันก็
โอ
ถ่ายมูลลงมาข้างล่างไงครับแล้วเอามูลมันไปชั่งกิโลขายไง
อ๋อก็เป็นน้ำหมักมูลค่ะเขาบอกว่าเป็นน้ำหมักมูลไส้เดือน
ครับ
ที่จะเก็บได้ประมาณอาทิตย์ที่3หลังการเลี้ยงนะคะผ่านกระบวนการกินย่อยสืบพันธุ์ขับถ่ายแล้วไส้เดือนดินเนี่ยมันจะปล่อยเอนไซม์และก็จุลินทรีย์ออกมาเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของการบำบัดน้ำเสียหรือสารฮอร์โมนสำคัญเพื่อการเจริญเติบโตของพืชก็คือเอาไปใส่เป็นปุ๋ยนั่นเองนะคะ
เนี่ย นี่ใส่ห่อเลย ครับ
แล้วที่น่าสนใจก็คือนอกเหนือจากเก็บน้ำหมักมูลไส้เดือนนี้แล้วนะคะไส้เดือนนี้ยังเอามาย่อยสลายขยะได้ในปริมาณรวดเร็วด้วยคุณมีขยะสดๆนะคะเอาไปให้มันนะคะพวกผักพวกหญ้าอะไรพวกนี้มันจะกินหมดเลยนะคะเพราะว่ามันเจริญเติบโตได้เร็วตัวใหญ่เขาบอกว่าใหญ่กว่าแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีกว่าไส้เดือนพันธุ์ไทยด้วยนะคะอันนี้เนี่ยเขาบอกต่างประเทศเนี่ยนิยมเลี้ยงกันอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวเพราะว่ามีความเหมาะสมมากสำหรับการนำไปผลิตเป็นโปรตีนสำหรับเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะอย่างที่บอกก็คือว่าขนาดใหญ่แล้วก็แพร่พันธุ์เร็วนั่นเองนะคะลองไปฟังเสียงคุณลุงรีดีไหมคะคุณชารีว่าเจ้าของไอเดียนี้นะคะทำประโยชน์อย่างไรจากไส้เดือนที่หลายคนเห็นแล้วก็อาจจะรู้สึกขยะแขยงดีบ้างค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ผมเคยได้มีโอกาสได้นั่งทบทวนว่า ปัจจุบันเนี่ยปัญหาสังคมมันมีอะไรบ้างสิ่งที่ผมเห็นชัดเลยก็คือปัญหาเรื่องขยะสดที่ตลาด เศษผักอะไรเงี้ยครับผมก็ว่า มันจะมีอาชีพอะไรที่กำจัดขยะในส่วนนี้ก็เลยมาเจอตัว ไส้เดือนดินนี่แหละครับเขาคือทำหน้าที่ย่อยที่ออกเป็น product ก็คือกินปุ๋ย กินขี้วัวครับมีประสิทธิภาพ เกือบเท่าปุ๋ยเคมีไม่ว่าลูกค้าจะปลูกอะไรก็ตามนะครับพอใช้ปุ๋ยของลุงลีราคาก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอีกเท่าตัวเป็นราคาของออร์แกนิกเราอธิบายกับลูกค้าว่าไม่จำเป็นต้องใช้ตลอด เราอาจจะทำผลผลิตเน้นผลกำไรแต่ว่าสุดท้ายเราต้องดูแลดินบ้างหลักๆผลิตภัณฑ์ของลุงลีเป็นสารปรับสภาพดินครับเราทำงานไปพร้อมๆกับดูแลร่างกายตัวเองไปเราเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น แล้วเราก็อยู่กับธรรมชาติความสุขเนี่ยมันไม่ใช่แค่ของเราครับความสุขที่เราเห็นคือเราเห็นคนรอบตัวเรา ได้บริโภคสิ่งดีๆได้ทำอาชีพที่ไม่ปนเปื้อนสารเคมีสุขภาพดีแค่นี้มันก็คือความสุขแล้วล่ะครับ
โอ้ก็เรียกว่าเป็นไส้เดือนอินทรีย์
เจ้าของบอกแล้ว นะครับเจ้าของบอกแล้วคุณพรพัฒน์นะครับเป็นมือใหม่หัดขับนะเพิ่งเริ่ม
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นนะครับ1 ปีนี้สร้างรายได้ต่อยอดราคาไส้เดือนถุงหนึ่งนะครับ35 ถึง
มูลไส้เดือนใช่ไหมคะ
50 บาทนะครับท่านผู้ชมก็โทรไปได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่เห็นนี้รวมทั้ง Facebook นะครับอยากจะมีความรู้ไปติดต่อได้คนคิดต่างนะครับคนที่มีอะไรแปลกๆนะครับมันลืมตาอ้าปากได้สบายๆเดือนอะไรนะครับเดือนหนึ่งทำได้ตั้ง5 ตันนะโอ้โหนะครับแสดงว่าออกลูกมาบ่อยคุณพรพัฒน์เพราะว่านะครับมันอายุยืนใช่ไหมประมาณสัก4 ถึง 5 ปีนะครับโอ้โหนี่ ตกเบ็ดไปนี่นะถ้าเอานะครับไส้เดือนประเภทนี้ไปสงสัยปลาชอบมากเลย
คุณชาลีบอกว่าอย่างนี้คุณชาลีบอกว่าเพิ่งทำอาชีพนี้มาได้ประมาณสักปีหนึ่งเหมือนคนที่ถนัดขวาอยู่เริ่มที่จะไปเขียนทางซ้ายบ้างจะทำอย่างไรที่จะทำให้ถนัดได้ทั้งสองมือนะคะก็เป็นแนวความคิดที่ดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นอาชีพใหม่สนใจไหมล่ะ
ครับ ครับ อ้าว ครับ ครับก็สนใจอยู่แล้วผมชอบอยู่แล้วไส้เดือนนะครับไปนั่งจะเขียบอยากเก็บไส้เดือนแล้วมาปล่อยที่บ้านนี่นะครับเชื่อเลย
อ๋อนึกเอามากินนึกเอามากิน
<laughs> น่ารักดีนะครับอ้าวช่วง
ไส้เดือนน่ารักเหรอ
น่ารักครับ
โอ้โห
อยู่ในมืออย่างนี้นะครับน่ารักนี่นะครับ
ถึงว่า
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปดูฝีมือเด็กๆน้องๆนักเรียนนะครับที่โชว์ผลงานจากทำด้วยมือ
ค่ะ
handmade นะครับรวมทั้งจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวน้ำตกสวยๆในพื้นที่ภาคใต้ด้วยครับ
คุยขโมงบ่ายสามโมง
เวเฟอร์โรเกอร์สอดไส้ครีม
อร่อย